โดยกลุ่มเป้าหมายก็คือลูกหนี้ เอ็น พี แอล ที่มียอดหนี้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อรายนะครับ นับตั้งแต่อดีตและตัดจบจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นลูกหนี้ที่ไม่มีหลักประกัน และจะมีเจ้าหนี้กี่รายก็ได้ครับ ซึ่งภาพรวมทั้งประเทศนั้นมี สี่ล้านเจ็ดแสนหกหมื่น บัญชี สามล้านห้าแสนคน และหนี้สินรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาท มาตรการในเฟสแรกนะครับ รวมแล้ว หนึ่งแสน หนึ่งล้านเก้าแสน บัญชีนะครับ จะแบ่งออกเป็นกลุ่ม สอง กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่หนึ่งครับ หนึ่งล้านหกแสน บัญชี คือกลุ่มลูกหนี้ธนาคารพาณิชย์ และบริษัทลูกของธนาคาร กลุ่มนี้จะโอนหนี้เข้ามาปรับโครงสร้างในบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทหรือแซมนะครับ โดยใช้เงินจากโครงการคุณสู้เราช่วย ส่วนอีก สามแสน บัญชีเป็นลูกหนี้สถาบันการเงินของรัฐ เข้าบริษัทบริหารสินทรัพย์อารี โดยใช้แหล่งเงินจากธนาคารออมสิน เพื่อแก้ไขสินเชื่ออย่างผ่อนปรนนะครับ นอกจากนี้ครับ ลูกหนี้ที่เข้าโครงการนะครับ จะอยู่ในรหัส สิบหก นะครับ ถ้าคุณมีวินัยได้คะแนนดี ไม่ต้องรอเครดิตบูโร สาม ปี ก็จะสามารถขอสินเชื่อใหม่ได้ ส่วนเฟสที่สองนะครับ เป็นกลุ่มลูกหนี้นอนแบงก์ซึ่งไม่ได้เป็นบริษัทลูกของธนาคาร ก็จะมีมาตรการตามมาภายหลังครับ แต่ว่าทั้งสองเฟสนี้ย้ำนะครับว่าลูกหนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เพราะว่าสถาบันการเงินจะเป็นฝ่ายติดต่อคุณเองครับ
ก็จะโอนหนี้เฉพาะที่เป็น เอ็น พี แอล แล้วในอดีตนะครับก็คือสามสิบกันยานะครับหลังจากนี้ก็โอนเข้ามาแล้วก็จะแก้ไขสินเชื่อแก้ไขหนี้อย่างผ่อนปรนจริงๆหวังว่าจำนวนมากๆในนั้นจะสามารถแก้ไขหนี้สำเร็จด้วยการผ่อนปรนแล้วก็กลับเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจได้จะจ่ายทีเดียวก็ได้จะผ่อนเป็นรายปีต่อไปโดยที่มีดอกเบี้ยก็ได้แต่ในจำนวนที่ลดลงมากๆจะเป็นเงื่อนไขที่ผ่อนปรนมากแล้วก็จะเป็นมาตรการครั้งเดียวนะครับเพื่อป้องกันการเสียวินัยทางการเงินต่อไป
เราก็จะทำระบบที่เป็นระบบที่สามารถเนี่ยเขาจะสามารถได้ลืมตาอ้าปากมาขอสินเชื่อใหม่ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าสำหรับคนที่มีวินัยเป็นคนดี เพราะเราไม่อยากอันนี้อยากแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนไม่ใช่กลับมาใหม่ แล้วก็สุดท้ายก็กลับมาเป็นภาระเป็น เอ็น พี แอล ใหม่นะครับแล้วเราอยากสนับสนุนสินเชื่อที่เป็นสินเชื่อที่เขาไปหนึ่งก็คือว่าเขาสามารถไปทำมาหากินเพิ่มรายได้เขาได้ เขาจะได้ไม่เข้ามาติดในวงจรอุบาทกลับมาเป็นหนี้ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวจะเป็นมาตรฐานกลาง ซึ่งก็ทุกคนก็ได้เอามาใช้ด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวท่านผู้ว่ากับทางธนาคารเนี่ยก็คงจะไปเจรจากัน แล้ววันที่สิบเอ็ดเนี่ยก็จะมีการเปิดตัวกับธนาคารอย่างเป็นทางการ